สวัสดีค่ะ วันนี้ BECQuickReview ขอแนะนำสินค้าที่มีชื่อว่า Covidien Maxon Suture นะคะ Maxon Suture นะคะทางบริษัท BEC ค่ะจำหน่ายให้กับแบรนด์ Covidien ที่มาจากประเทศอเมริกาค่ะ โดยที่ตัวบรรจุภัณฑ์นะคะจะเป็นแบบกล่องค่ะ ภายในนะคะจะบรรจุทั้งหมด 36 ซองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาที่คุณหมอสั่งซื้อแล้วจะได้รับสินค้าหน้าตาแบบไหนไปนะคะ Maxon ค่ะจะมี เป็นรูปกล่องแบบนี้นะคะ มีซีลพลาสติกด้านนอกทั้งหมดนะคะ ข้างในบรรจุทั้งหมด 36 ซอง แล้วก็บนกล่องนะคะ จะมีข้อความระบุก็คือสินค้านะคะเป็นแบรนด์ Covidien นะคะ ชื่อสินค้าคือ Maxon ค่ะ เป็นสินค้าประเภท Monofilament Absorbable Suture ค่ะ ระบุ USP ความขนาดของวัสดุเย็บคือ 30 นะคะ ความยาวต่อซอง 75 เซนติเมตร แล้วก็เจ้าตัวนี้ค่ะจะเป็นไหมสีเขียวนะคะ ซึ่งค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยทีเดียวนะคะ ระบุขนาดของเข็มแล้วก็ชนิดของเข็มนะคะ อย่างตัวนี้เป็นเข็มกลม taper ค่ะ เป็นเข็มที่โค้ง 1/2 Circle แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ ตัววัสดุค่ะ ตัว Maxon นะคะ วัสดุนี้ค่ะจะเป็น Monofilament Polyglyconate Synthetic Absorbable Suture ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะระบุ คุณสมบัติเรื่องของการ sterile ด้วยแก๊สเอทิลีนออกไซด์นะคะ ห้ามใช้ซ้ำสำหรับใช้ในทางการแพทย์เท่านั้นนะคะ ห้ามไป re-sterilize แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้หากพบว่า packaging หรือว่าโดยเฉพาะตัวซองใหม่นะคะ มีการเปิดเสียหายนะคะ แล้วก็เป็นอุณหภูมิที่แนะนำให้เก็บค่ะ เรามาดูกันว่าเวลาที่เปิดซองออกมาแล้วนะคะ ข้างในค่ะจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ ตัว packaging ของตัวกล่องนะคะ คุณหมอสามารถที่จะวางเพื่อที่จะหยิบซองใหม่ได้2ทางนะคะ อย่างเช่นว่าวางตั้งแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถดึงไหมค่ะออกจากด้านล่างอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่ากรณีที่ shelf คุณหมอเป็นแนวนอนนะคะ ก็จะสามารถเปิดออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถหยิบซองไหมขึ้นจากทางด้านบนได้นะคะ ซองไหมของ Covidien ค่ะ จะมีจุดเด่นก็คือว่าเขาจะเป็นซองไหม2ชั้น โดยที่ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกกับกระดาษนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นซองแบบนี้อีกชั้นหนึ่ง ก็จะมีข้อดีนะคะ อย่างเช่นว่ากรณีที่ทาง Assistant นะคะ มีการเตรียมฉีกตัวซองไหม ให้กับ surgeon ไว้แล้วนะคะ เหลือแต่ซองด้านใน แต่เกิด surgeon นะคะ เปลี่ยนใจไม่อยากจะใช้วัสดุเย็บเบอร์นี้แหละ จะเปลี่ยนไปเป็นเบอร์อื่นนะคะ เจ้าซองสีเทาด้านในเนี่ยค่ะ ก็ยังสามารถเก็บไว้ใช้ต่อในครั้งต่อไปได้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเวลาฉีกแล้วนะคะ ตัววัสดุเย็บที่อยู่ภายในซองจะเป็นยังไงนะคะ นี่ชั้นที่1นะคะ เขาจะบนซองนะคะก็จะยังคงมีข้อมูลที่ระบุเช่นเดียวกับที่ระบุบนกล่องนะคะทั้งชื่อยี่ห้อเบอร์ไหมนะคะแล้วก็ความยาวรวมทั้งเบอร์เข็มด้านบนจะมีลูกศรว่าให้คุณหมอฉีกนะคะเพื่อเปิดเข้าไปหยิบตัวเข็มแล้วก็วัสดุเย็บด้านในนะคะ นี่นะคะ อย่างเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเห็นว่าเข็มนะคะจะอยู่ที่มุมเลยทำให้บางทีค่ะไม่จำเป็นที่คุณหมอจะต้องเอาด้านในออกมาสามารถใช้ needle holder นะคะ หยิบออกได้เลยแบบนี้ก็จะง่ายสะดวกกว่าที่กรณีจะต้องเปิดทั้งอันนะคะแล้วก็เปิดตัวซองกระดาษด้านในเพื่อหยิบเข็มค่ะ จะเห็นว่าเส้นไหมของเขาเป็นสีเขียวนะคะ นะคะก็จะค่อนข้างเป็นลักษณะเด่นของตัว Maxon นะคะที่จะมีไหมเป็นสีเขียวค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขออนุญาตจบ Quick Review กับวัสดุเย็บจากแบรนด์ Covidien Maxon Suture ไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ